น้ำจิ้มน้ำแข็งหน่อย
จะเป็นอันตรายนะถ้ามันเอาไปจับอันตรายเป็นมันจับมันอยู่ในท่อไงแล้วน้ำผ่าน
พ่อหน้ากัน
น้ำผ่านแล้วนะ
ขวดน้ำด้วย
เดี๋ยวป๋ากินข้าวก่อนดิป๋าแหมป๋ากูจะประเดิน เปิดซิงเลยล่ะเดี๋ยวก่อนป๋าเดี๋ยว
ยกมันมาไหมรู้ไหม
ให้เปิดซิงเดี๋ยวก่อน
มันมาเอาเสื้อฟรี
ที่บ้านเยอะแยะ
มันชอบ
แม่ไม่เอาบ้านเราไปให้มัน มีเป็นกล่อง
เยอะโคตร
มันเท่ดี มีโลโก้ Honda
อืม
ที่บ้านเพียบภาพ
มีรุ่น มีตั้งประเทศลาวที่พ่อไปอะ
ของเราสวย
พ่อไปขี่รถในประเทศลาวเก้าสิบกิโล
ไปไหม
น้ำเงิน
เรารับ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 
มีหอยนางรม
อร่อยไหม
แม่อร่อย อย่ากิน
ฮะ
แม่อร่อย แม่อร่อยอย่ากิน
อร่อยไหมอ่ะกินยังไงสาธิต
สาธิตวงไหน
ประเทศลาวอยู่ซีกไหน
ฮะ
ซีกกัมพูชา
อะไรอ่ะ
ประเทศลาว
ลาวกัมพูชาก็เขมร
ซีกซีกซีกไหน
ลาวอ่ะ
ถ่ายเยอะดิเดี๋ยว
ลาวขึ้นทางออกทางอีสาน
ซีกกัมพูชา
หนองคาย
ยังไง
ฝั่งเดียวกันนะ
กัมพูชาอยู่ล่างเออลาวอยู่ข้างบน
อันนี้มันสดใช่ไหม
ดิบ
ลองดิไม่เคยลอง
ยังลม
กินกับน้ำจิ้ม
นางไทยเออ
โยกกินไหมทำไมอะ
ไม่ได้เลยนะหอยนางรมนี่เดี๋ยวคึกมากเลยอ่ะจริง
ลาบปะล่ะ
เออคึกคนนะเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวพ่อเมียมา
คึกหรือคอกวะ
เฮ้ยมันหวาน
เดี๋ยวพ่อเมียมาสะกิดปุ๊บมึงอย่ายุ่งกูจะนอน
อิ่มเฮ้ยมันหวานอยู่
ผสมให้เสร็จเลยนะหมันไส้
ต้องจิ้มหรอมั้ง
บ้ามันต้องกินน้ำจิ้ม
หัวหอม
ไม่ได้ทำงาน
นู่นนู่นดูวุฒิทำนู่น
อันนี้จะกินอย่างเงี้ย
ตัดมาชุดเดียวก็ไม่ต้องนะมึงอย่าดูกูที่กูอาย
มันหวาน
มึงอย่าดูกูที่กูอาย
อร่อยนี่โยก
อย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะครับ
ไอ้นั่นผักชีฝรั่ง
ไหน ใช่กระถิน
กดไลค์ กดแชร์
มันนอกไม่รู้จักกระถิน
ไม่แน่ออนทัวร์กินหอยนางรมดิบ
จริงๆกระถินมันอยู่บ้านนอกไม่ใช่เหรอ
เออพูดผิดไอ้ในเมือง
เออ
ไม่รู้จักกระถิน
ใช่
เลิกก่อน
อ่าโยกรับ อันนี้สำคัญ
ขอช้อนหน่อย
นานๆนี้
ดูดี